รถสวยวิ่งน้อยตัวท็อปออปชั่นจัดไปเบาๆเลยนะคะ วันนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับ Mercedes-Benz C สามร้อย อี AMG รุ่น Facelift คันนี้ไปได้เลยนะคะ แตะถนนมาเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ คือสภาพเนี่ยต้องบอกว่าคือสวยเนี้ยบสภาพนางฟ้าเลยทีเดียว ชุดแต่ง AMG Body Part รอบคันเลยทีเดียวนะคะ ไฟหน้าค่ะ ดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี High Performance ค่ะ ล้อคันนี้นะคะเป็นดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ให้ขนาดมาถึง สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเห็นว่าเป็น อี คิว Power นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า เพราะฉะนั้นนะคะ ให้พละกำลังรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างนะคะ เขาก็จะตกแต่งด้วยโทนในแพ็กเกจค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำค่ะ แล้วก็คิ้วขอบกระจกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยตัดกับตัวรถนะคะ ต้องบอกว่าเข้ากันแบบลงตัวเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านข้างก็ยังมีระบบ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง สี่ บานประตูเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นระบบ Plug-in Hybrid ค่ะ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้นะคะ แล้วก็วิ่งโดยใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ในความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้งานรถใกล้ๆนะคะ วันหนึ่งไม่ถึง ห้าสิบ โลเนี่ยก็คือลืมเติมน้ำมันไปได้เลยนะคะ เรามาดูช่องเก็บสัมภาระสำหรับตัว C สามร้อย อี คันนี้กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแท่นตัวไฮบริดขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ก็ยังเก็บของได้อยู่นะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ที่มุมด้านขวามือตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เราก็ยังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายในคันนี้คือใหม่กริบๆเลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งไม่ถึงปีละ แปดพัน กิโลเลยถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ สภาพเนี่ยเนียบเลยนะคะ ดูได้จากนี่เลยหน้าจอนะคะ ยังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็หน้าจอคันนี้ค่ะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการนะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ วิทยุสื่อบันเทิงต่างๆนะคะ รวมถึงเชื่อมต่อแอป Mercedes Me ก็ได้เช่นกันนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto อีกด้วย Dynamic Select คันนี้ให้มา ห้า รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ ส่วนในขุมพลังของคันนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Plug-in Hybrid แล้วนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สี่ โหมดค่ะ เป็นโหมด Hybrid นะคะ E Mode E Save แล้วก็ E Charge ด้วยค่ะ พร้อมกับระบบ Parking Pilot ค่ะ สามารถถอยรถเข้าซองให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กล้องหลังคันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ สาม ก้านท้ายตัดนะคะ หน้าจอของคนขับเนี่ยก็จะเป็นแบบ Fully Digital แล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้ สาม รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Classic หรือว่า Progressive นะคะ โดยรวมคันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชันมีมาให้แบบครบครันเลยนะคะในราคาเบาๆเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom หรือว่า Legroom พื้นที่เนี่ยยังเหลือเยอะอยู่พอสมควร แอร์ด้านหลังก็มีมาให้เช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านหลังสามารถนั่งได้ สาม ที่นั่ง หรือว่าถ้าเราจะนั่งกัน สอง คนนะคะ ตัวนี้เขาก็สามารถพับพนักวางแขนมาได้ มีที่วางแก้วน้ำสองช่องให้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ กับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับ Mercedes-Benz C สามร้อย E AMG รุ่น Facelift ไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้วิ่งน้อยมากๆเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหารถงบประมาณล้านต้นๆอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ลองแวะมาชมรถคันนี้ที่โชว์รูมก่อนได้นะคะ BENZ NK ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ได้ขับ Mercedes-Benz C สามร้อย E AMG รุ่น Facelift ตัวท็อปออปชั่นไปเลยนะคะ แถมคันนี้วิ่งน้อยสุดๆค่ะ เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ